เล่นไหมครับ
มีค่ะ
ชื่อว่า
น้องตุ๋ยค่ะ
น้องตุ๋ยน่ารักจังเลยนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
น้องตุ๋ยครับที่ท่านอาจารย์บุญชนะบอกว่าเราทำหน้าที่ในการปลูกพริก พริกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์อัมพวาโกค่ะ
อัมพวาโกหรือเป็นดั้งเดิมเขาเนี่ยชื่ออะไรครับพริกเนี่ยต้นฉบับเขาเนี่ย
พริก แดงจินดา
แดงจินดาแต่ว่าเป็นสายพันธุ์อัมพวาโก
อืม
ค่ะ
นะครับที่เราปลูกเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มของพริกที่สำหรับไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรครับ
ทำน้ำจิ้มตำส้มตำอะไรได้หลายอย่างค่ะ
อ๋อนี่ที่เห็น
อืมในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ครับที่เห็นแดงทั่วประเทศเนี่ย
อ๋อ เอาผัดกะเพรานั่นไง
อ๋อผมอยากจะรู้จริงๆว่าที่เราปลูกทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่ครับ
ไร่หนึ่งค่ะ
ไร่หนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ไร่หนึ่งนี่ประมาณว่า
กี่พันกอเนาะ
กี่พันกอครับผมนึกออกไหม
ประมาณ5,000 ถึง 7,000 ค่ะ
โอ้โหเยอะโอ้โห
5,000 ถึง 7,000 กอ
ค่ะ
5,000 ถึง 7,000
โอ้เยอะมากเลย
ค่ะ
แล้ววิธีการปลูกมันยากไหมครับ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่
มันยังไงครับ
วิธีแรกก็เตรียมดิน
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาเม็ดไป แช่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เอาตัวนี้แช่เม็ดไว้สักครึ่งวันแล้วก็เอาขึ้
ครับ
นจากน้ำแล้วก็เอามาห่อ เอาผ้าขาวห่อไว้คืนนึง
อืม
พอถึงพรุ่งนี้เช้าก็เอามาหว่านลงแปลงค่ะ
อืม
หว่านลงแปลงแล้วมันกี่วันครับมันถึงจะ
ค่ะ
เจริญเติบโตยังไงเนี่ยครับ
พริกเบี้ยได้เดือนนึงแล้วก็เอามาลงนี่ได้ค่ะ แต่ก่อนจะลงแล้วก็ถอนพริก
อ่า
ทิ้งไว้คืนนึง แต่ เราก็ใช้คู่หูค่ะแช่ราก
อืมอืมก็แช่เหมือนกันอ๋อ
โอ้โห
ไว้คืนนึงค่ะ
ถามต่อครับ ว่าระยะของการเก็บเกี่ยวพริกเนี่ย มันยังไงครับหลังจากที่เราลงแปลงแล้ว1 เดือนแล้วนะ
เราก็ดูแลจนถึงประมาณ2 เดือนกว่าๆพริกก็จะเริ่ม ติดดอกออกผล
อืม ค่ะ
ค่ะพอถึงเดือนที่3ก็เริ่มแดงเก็บได้ค่ะ
อ๋อ เก็บได้และเก็บ
อืมอืม
ค่ะ
ไปยาวเท่าไหร่ครับ
อยู่ได้จนถึงฤดูฝนค่ะ
อืมอืม
ประมาณมิถุนาพฤษภานู่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมอยากจะถามอาจารย์ภูชนะ
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้จัดการภาคอีสาน
ครับ
ในบริเวณท้องที่ที่บ้านนากลางนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เทคนิคปลูกพริกเนี่ยปัญหาของพริกเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับปัญหาของพริกเนี่ยในพื้นที่ปลูกพริกทั่วประเทศนะครับในอีสานก็จะมีทางอุบล
ครับ
นะครับศรีสะเกษแล้วก็นครพนมจะเยอะนะครับปัญหาทุกพื้นที่เหมือนกันเหมือนสักครู่คุณปุ๋ยบอกว่าพอถึงหน้าฝน บางที่บางเจ้าก็ต้องรื้อ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะเจอฝนแล้วมันจะเกิดเชื้อรา
อ๋อ
กับราที่เขาเรียกก็เป็นพวกรากุ้งแห้งนะครับเป็นราที่อยู่ในดินแล้วก็ทำให้ต้นพืชมันมีปัญหาของรากุ้งแห้งคือ
อืม อืม
พริกอ่ะมันจะไม่สุกไม่แดงมันจะพอถึงเขียวปั๊บมันก็จะแห้งไปเลยนะครับแล้วปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องผงใบหงิกอย่างนี้ครับถ้ามีปัญหาเรื่องเชื้อรา
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
ก็เลยได้นำมานำเสนอนะครับตัวคู่หูตัวนี้นะครับท่านวิทยเกษตรแล้วก็ท่านหญิงเกษตรนะครับเราก็นำคู่หูนี้มาหลังจากที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวให้เกษตรกรพูดเองแล้วกัน
อืม อืม
ว่าหลังจากใช้แล้ว แต่ก่อนมีปัญหาเรื่องของพวกรากุ้งแห้งพวกใบหงิกเนี่ยพอหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวให้มิสเตอร์เกษตร
นั่น
ตอนนี้ก็ต้องถามน้องตุ๋ยก่อนค่ะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วน้องตุ๋ยเนี่ยทำอาชีพ
สัมภาษณ์ ครับ ใช่
ปลูกพริกเป็นเกษตรกรที่เป็นชาวสวนพริกชาวไร่พริกก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ว่าทำมานานกี่ปีแล้วนะคะ
6 ปีแล้วค่ะ
อ่า
6 ปีแล้ว
6 ปีละ
ค่ะ
แล้วรู้จักคู่หูเนี่ยมากี่ปี
อืม
5 ปีค่ะ
อืม
<laughs>
ปีแรกยังไม่รู้จัก
มาใช้มากเลย
ยังค่ะ
มารู้จักปีที่2
ค่ะ
ค่ะ
และก็จนถึงปัจจุบันเมื่อกี้ผมได้ถามอาจารย์ภูชนะ บอกว่า โรคของพริกเป็นตามนั้นไหมครับ
เป็นค่ะ
อืม
เราประสบปัญหาไหมครับปีแรกที่ปลูก
ประสบปัญหาค่ะ
เป็นตามนั้นเลย
เยอะค่ะ ค่ะ เยอะมาก
อืม
ที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือโรคอะไรครับที่เยอะที่สุดเลยในแปลงของเรา
กุ้งแห้งค่ะ
อืม
โอ้ก็ถือว่ากุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนี่คือมันเป็นที่เม็ดเลยใช่ไหมคะอ๋อเป็นที่เม็ด
ค่ะเป็นที่เม็ด
ครับผม
อ๋อที่เป็นขาวๆ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วมันทำให้ ไอ้ผลผลิตเราเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้พอเป็นกุ้งแห้งแล้วน่ะ
เราก็
เก็บ
เสียทิ้งเลยค่ะ
เสียทิ้ง
ค่ะไม่ได้
เอาแล้วมันไม่ติดอันอื่นเหรอ
อ๋อ
ไม่ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เราต้องเก็บทิ้งออกมา
คือมันไม่ถึงกับเก็บทิ้ง
<laughs> ทิ้งค่ะถ้าเป็นนี่คือติดหมด
โอกาส
ครับ
เลยค่ะ
ติดทั้งแปลงเลย
อ๋อเหรอค่ะ
ครับ
อ๋อ
โอ้โห
ไปทั้งแปลง
เหรอ
ก่อนที่จะเจอคู่หูมาเมื่อ 5 ปีเนี่ย
ค่ะก่อนหน้าค่ะ ก่อนหน้า
มันเป็นหนักขนาดไหนครับ
หนักมากค่ะ พอเป็นแล้วก็คือ ไปหมดเลยค่ะ
ถ้าเราไม่สังเกตคือมันลามเลยใช่ไหมแบบนั้นอ๋อ
ค่ะลามไปหมด
ครับ
อ๋อ
ไปหมดเลย
เก็บผลผลิตไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ
หลังจากรู้จักแล้วเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูนี้อย่างไรบ้าง
แล้วก็เอาคู่หูมาใช้ดู อาทิตย์หนึ่งพ่นครั้งหนึ่งแล้วก็
อือฮึ
พอมาเดินดูแปลงพริก ก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ ตั้งแต่ใช้มาค่ะ
ไม่ มีโรค
ค่ะ
นะครับ ถามต่อนะครับอัตราส่วนที่ใช้ใช้อย่างไรครับใน1ไร่เนี่ย
ตัวนี้ช้อนหนึ่งแล้วก็ตัวนี้20 ซีซีค่ะ
20 ซีซี
20 ซีซี
ต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ
20 ลิตร
ต่อน้ำ 20 ลิตร
ค่ะ ไร่หนึ่ง3 ถัง 60 ลิตรค่ะ
60
60 ลิตรต่อ 1ไร่
60 ลิตรค่ะ
ก็คือใช้3ช้อนต่อครั้งต่อ7 วัน
ค่ะ ค่ะ 3 ช้อนต่อครั้ง
โอ
อ๋อ
้
อือฮึ
นี่ทำเป็นต่อเนื่องเลย
ค่
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาการปลูกเลย
ะ
ค่ะ
ทุก7วัน
ค่ะ
อืม
แม้เวลาเก็บแล้วก็ยังทำไปตลอดเวลาเลย
ค่ะ
อาจารย์ภูครับสามารถจะเพิ่มปริมาณขึ้นได้ไหมครับเช่นพ่นถี่ขึ้นเนี่ย
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับก็คืออย่างสมมติว่าเวลาเราใช้ปกติเนี่ยก็1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรตัวนี้20ซีซีต่อน้ำ20
ครับ
ลิตรเวลาบางทีปลูกพริกไปแล้วมันเจอปัญหา
ครับ
เวลาหน้าฝนอย่างเงี้ยเชื้อรามันมาแน่นอน
ครับ
นะครับเราสามารถจะเพิ่มปริมาณ นะครับเพิ่มปริมาณของตัวไคโตซานเพิ่มขึ้นได้นะครับส่วนตัวเวอร์แพนเนี่ยเราก็ใช้ปกติเพราะว่าเวลาเราเก็บเราก็ต้องบำรุงเขานะครับอาจจะเป็น2ช้อนต่อน้ำ20
อืม
ลิตรอย่างนี้ครับแต่ไคโตซานเนี่ย
อ่า
ถ้าก่อนหน้าฝนนะครับก่อนหน้าฝนเนี่ยเราก็สามารถใช้ไคโตซานเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันเชื้อราที่มันจะมาครับ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่ใช้เวอร์แพนอ่ะ
ครับ
แล้วหนูใช้ปุ๋ยทางดินยังไงคะใช้เยอะไหม
ก็ไม่เยอะค่ะ
ต่อประมาณ5,000 ถึง 7,000 กอหนูใช้ปุ๋ยกี่กระสอบคะ
ครึ่งกระสอบค่ะ
ครึ่งกระสอบ
ค่ะ
กระสอบละ50 โล
ค่ะ
50 โลเ
ใช้ครึ่ง
ประมาณ 25
ป็นทุนเท่า
กระสอบ
กิโล
ไหร่ตอนนั้นใช้เงินเท่าไหร่
ครึ่งกระสอบก็อยู่ประมาณ400
โอ้ทางใช้นิดเดียวเองนะ
400 และสรุปอะไรรู้ไหมคะใครที่ใช้คู่ชุดคู่หูเนี่ยตกเนี่ยต่อลิตรนะคะ
ครับ
ครับ
ที่ส่วนผสมต่อลิตรคือ50 ตังค์ หนูใช้60 ลิตรกี่บาทเนี่ย30 บาท
30 บาท
หลังจากที่เรารู้จักกันมา5 ปีกับคู่หู แต่พอปีแรกที่เริ่มใช้อ่ะผลผลิตของมันเรารวมทั้งหมดแล้วอ่ะ
อืม
เราเก็บได้ผลผลิตสักกี่กิโล
เคยที่ว่าทั้
ที่แรกๆเลยนะ
งฤดู
เอาปี
ได้
กาลเลยอ่ะ
แรกๆอ่ะ
30กว่าโล30กว่าถุงถุงหนึ่งก็อยู่ที่10โล30ถุง
300 โล
300 กิโลครับ
300 โล
อย่างของน้องตุ๋ยนี่จะเก็บไว้ได้ถ้าพูดถึงช่วงอายุมันน่าจะประมาณสัก8 เดือนได้ไหมคะ6 เดือนถึง 8 เดือนเนาะ
ได้ค่ะได้
8 เดือน
เพราะว่า
ได้
น้องจะปลูกเริ่มปลูกเนี่ยหมายถึงเริ่มปลูกเดือนอะไร
ธันวาประมาณธันวา
ธันวาถ้างั้นก็ประมาณแค่6 เดือนเนาะก็เข้าฤดูฝนแล้วค่ะ
ค่ะ อยู่ธันวา
ครับ
ก็ประมาณ6 เดือน
ค่ะ
6 เดือนคือได้เท่าไหร่นะ300อ่ะ
300 กิโล
300 กิโล
8
300โลนี่คือรอบนึงค่ะ
รอบหนึ่งค่ะ
อย่า
เหรอ
ก็ที่เราเก็บเนี่ยที่กำลังเก็บอยู่
อ๋อ
ครับ
นี่ก็ได้ประมาณ10 ถุงแล้วอ่ะก็100โลแล้วอ่ะ
รอบหนึ่ง แล้วเก็บกี่รอบเอาขอบแล้วหนึ่งการปลูกอะ
รอบนึง
ถามว่าเก็บกี่รอบนี่คือไม่
ประมาณการ
ได้บันทึกไว้ค่ะ
ไม่ได้จด
ประมาณให้ผมหน่อย
อ๋อก็คือ4 วันเก็บ4 วันเก็บ
ปีนึงก็ได้เยอะนะคะ
ดังนั้นในหนึ่งรอบการปลูกเนี่ย
ได้อยู่แล้ว 100กิโล
ในหนึ่งรอบการปลูกใน1 ปีเนี่ยทั้งหมดประมาณสักกี่กิโล
ตัน2ตันได้
ตัน2 ตัน
อืม
ประมาณนั้นอ่ะ
น่าประมาณ
ค่ะ
ตันหรือ 2 ตันนะครับ
น่าจะได้
ค่ะ
ในการเก็บครั้งหนึ่งนะ300 กิโลนะครับ
ก็ปลูกแค่6 เดือน7 เดือนอ่ะใช่ไหม
ครับ 6 เดือน 7 เดือน
ก็ได้ประมาณเนี้ย
แล้วก็ตลอด 7-8 เดือนเนี่ยเก็บได้ตันหรือ2 ตัน
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็น2 ตันเป็นหลักกันแล้วกันถูกไหมครับกิโลละ18
ค่ะ ค่ะ
บาท17 บาทเอาคูณกันไปปีแรกได้สูงหน่อยนะครับ
ค่ะ
20และไม่เคยขึ้นกว่านี้เลยเหรอ
ขึ้นแต่ไม่โดน <laughs> ไม่โดนกับเขาค่ะราคา
ท่านที่เคารพครับพอเวลาเขาขึ้น
เพราะว่า
ก็ไม่โดนนะครับ
ค่ะ
ก็แปลว่าช่วงนั้นอาจจะไปปลูกหอมปลูกอะไรอยู่
ค่ะ
ครับ
ก็ในพอหลังจากก็ทราบแล้วเนาะว่าหลังจากที่ใช้เวอร์แพนแล้วมันมีคุณภาพผลผลิตมากขึ้น
ครับ
ครับแล้วผมจะถามว่าก็ในส่วนหน้าฝนที่คุณตุ๋ยเขาลองได้เคยใช้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับปัญหาโรคต่างๆครับ
ปัญหาโรคต่างๆที่เคยพบ ก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ
ครับในช่วงหน้า
ค่ะ
อืม
ฝนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ผลผลิตก็ดีขึ้นค่ะ
พี่ตุ๋ยถามจริงๆและเคมีนอกจากปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีแล้วเนี่ยเราได้ใช้เคมีอะไรกับต้นพืชของเราบ้างไหม
อืม
ไม่ค่ะนอกจากว่า แมลง
อ๋อ
ค่ะ
แมลงก็ใช้แมลงนิดหน่อย
อ๋อ
ค่ะนิดหน่อยค่ะ
ครับ
ไม่ถึงกับมาก
ค่ะ
พอใช้เวอร์แพนแล้วแมลงเป็นไงบ้างคะ
แมลงไม่ค่อยมีค่ะ
อ๋อแมลงไม่ค่อยมีเพราะนั้นยาฆ่าแมลงก็จะใช้ลดลง
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็น่าจะมีพวกฆ่าหญ้าใช่ไหม
ค่ะ
ที่เห็นพูดถึงก็คือฆ่าหญ้าอ๋อฆ่าหญ้า
ค่าหญ้า <chuckles>
และแมลงที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นแมลงชนิดไหนครับ
แมลงวันทองค่ะ
แมลงวันทอง
อ๋อ
เพลี้ย
เพลี้ย
ค่ะ
อะไรอีกครับ
แล้วก็หนอนค่ะ
อ๋อหนอน
หนอน
ค่ะ
โอ้โหมากันหลายตัวเลย
อืม
มากันเยอะค่ะ
นะครับ มาลุม
ครับ
ทีนี้ค่ะ
อืม
มาลง
เขาก็ชอบบักเผ็ดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มันคล้ายๆกับเขามันจะมากินส้มตำหรือยังไง
<chuckles>
ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ
แต่ที่เราเดินดูนะคะอาจารย์เราก็เห็นอยู่นะว่า
ครับ
ไม่ค่อยจะมีที่มันเป็นที่เขาเรียกเมื่อกี้ที่เรียกว่ารากุ้งแห้งอะไรเนาะ
ค่ะ
ไม่มีครับผม
เราเดินดูเมื่อกี้ก็ไม่มีนะคะ
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่มีครับ
แล้ว
ก็เนี่ยเรามาเขาก็เก็บ
คือ
เขาก็
ไปนะ
ครับ
ก็เก็บแต่เม็ดสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
ครับ
คืออย่างนี้ครับขออนุญาตครับอาจารย์เมื่อกี้คุณตุ๋ยเขาเล่าว่ามันจะมีแมลงเข้ามานะครับมันก็จะมีบ้างแมลงเพราะว่าเราไม่ใช่ไม่ไคโตซานเวอร์แพนไม่ใช่ตัวลากยาฆ่าแมลง
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับแต่มันทำให้พืชแข็งแรง
ครับ
มีภูมิต้านทานแต่ต้องสังเกตว่าที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นะครับคือมันไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องราเลย
ค่ะ
นะครับไม่มีปัญหาเรื่องรากุ้งแห้งเลยแต่ว่าแมลงมันมาแน่นอน
อืม ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเรามันคือเราคือชีวภาพนะครับ
อืม
เพราะนั้นก็ต้องได้ใช้บ้างนะเพราะว่าถ้าไม่ใช้เดี๋ยวส่วนอื่นเขา จะโดนไปหมดเนาะครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
สังเกตดูไม่มีราครับผม
ไม่มีละใครเป็นคนมาบอกเราว่าให้ใช้คู่หู
พี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบครับ
เหรอ
ค่ะ
พี่เจี๊ยบแนะนำว่าไงตอน
พี่เจี๊ยบแนะนำค่ะให้ใช้
เขามาแนะนำยังไง
ก็ลองใช้คู่หูดูว่าผลผลิตของหนูจะเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงประมาณนี้ค่ะ
แล้วเราตอนนั้นหัวใจของเราเป็นยังไง
ก็อยากจะลองมั่งไม่อยากจะลอง <laughs> กลัวเสียเงินแล้วก็กลัวว่าเอามาพ่นดูแล้ว
<chuckles>
ผลผลิตเราก็เหมือนเดิมประมาณนี้
เหมือนเดิม
ได้ของไม่ดีมา
ก็เลยไม่อยากจะลอง
ก็ไม่อยากลงทุนอีกว่างั้น
ค่ะ
มีใครเคยมาบอกเราไหมใช้ยี่ห้ออะไรของเขาต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ก็มีแต่เราก็เออไปเหมือนนะคะ
เหรอ
ไม่สนใจก็
อืม ตอนนี้
ลอง
ความแตกต่าง
ครับ
เรื่องเม็ดพริกละ
อ่า
ว่ามันเป็นยังไงบ้างก่อนใช้กับหลังใช้มันต่างกันยังไงบ้างเมื่อกี้พูดแต่เรื่องโรค
เรื่องโลก
แต่เราไม่ได้พูดถึงเม็ดพริกเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
คุณภาพผลผลิต
ว่าคุณภาพของผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แต่ก่อนที่ยังไม่ใช้ผลผลิตจะเม็ดจะงอประมาณนี้ค่ะเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่หลังจากใช้แล้วเม็ดสวยค่ะ
นี่
จะตรง
อืม
แล้วก็เม็ด
อ๋อ
แต่เม็ดใหญ่เนาะแต่เม็ดอวบมาก
ใหญ่ค่ะค่ะ มีน้ำหนักค่ะ
ค่ะอืม
อ๋อเข้าใจแล้ว พอไม่ใช้นะต่อสู้กับแมลงหายละ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าถ้าไม่บำรุงเพิ่ม
เม็ด
พริกเองก็จะมีอาการงอ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่จะส่งตลาดนะเขาต้องการแบบประเภทแบบอวบ
ค่ะสวยค่ะเม็ดสวย
สูงแล้วก็ชี้ใช่ไหมชี้ไป
ต้องการเม็ดตรง
เม็ดตรง
ค่ะสวย
ใช่ค่ะตรงอ๋อแล้วก็เม็ดใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าที่ตรงแล้วขายได้เก็บได้ดีเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์เช่นว่า100 เม็ด นะครับมันมีงอสักกี่เม็ด
2-3 เม็ดค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
เหรอ ไม่มีแล้ว
ค่ะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
นี่
คำว่างอคือมันงอเลย
ค่ะ
งอมีเลย
อาจารย์มันงอเลยเม็ด
งอเหมือน
เนี่ย
งอลักษณะหงิกนะครับ
มันก็ไม่เม็ดมันคือไม่ยืด
นี่เลย
ค่ะแบบนี้
เม็ดมันไม่ยืดใช่ป่ะ
ค่ะ
ไม่ยืด
มันก็จะงอเลย
ครับ
ครับดังนั้นถ้า100 เม็ดมี 2-3 เม็ดก็ถือว่าไม่กระเทือนอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
ผลผลิตส่วนใหญ่ส่วนมาก
ค่ะ
98%
ค่ะ
เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพแล้วก็ทำให้สามารถได้ผลผลิตได้น้ำหนัก
อืม ค่ะ
ครับ
อ้าวพอความว่าได้น้ำหนักเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
เราสังเกตจากเวลาเราเก็บแล้วเอาไปใส่ถุงที่ส่งค่ะ
ค่ะ
บางสวนที่ไม่ใช้คู่หูตัวนี้ ถุงจะรัดข้างบนไม่ได้เกือบจะรัดไม่ได้
อ๋อ คือถุงเขาจะมีไซส์ของเขาคือ
อ๋อ
ค่ะ
ถุง10สำหรับใส่10
10
ค่ะแต่
กิโล
กิโล
ของเรานี่สบายค่ะ
อ๋อก็คือของเขาก็คือพอใส่ไปแล้ว
ค่ะ
มัดก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ว่า 10กิโลเท่ากัน
เท่ากัน
10 กิโลครับ
แต่ของเรา10กิโลน่ะยังมัดสบายสบาย
ใช่
ค่ะ
เพราะน้ำหนักมันดี
ใช่ค่ะ
มันแน่นและมันเต็มเปี่ยมถุง
ค่ะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนจากถุง
แต่คนอื่นเนี่ย 10กิโลเนี่ยขึ้นมาขนาดนี้
ครับ
อ
ค่
ถูกไห
า
ะ
มครับ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักเขา
ค่ะ
ครับ
น้อยเขาต้องใส่ไปเยอะใส่
น้ำหนักเบา อา
ครับ
จำนวนเมล็ดมากถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ความที่เมล็ดมันมากก็ทำให้ถุงสูงขึ้น
อือฮึ
นี่พี่น้องเกษตรกรครับพูดถึงวิธีการเก็บอะไรนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันว่าเกษตรกรน่ะเก็บง่าย
ใช่ค่ะ อือฮึ
ทุกเม็ดแทบไม่ได้ทิ้งเลยเชื้อลงเชื้อราไม่เป็นเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังเก็บกันพอดีเลยนะครับ
ค่ะ
ที่เห็นกันเก็บกันน่ะคนที่เขามาซื้อเขาเคยถามไหมว่าทำไมของเรามันสีเสมอสีมันพอดีเขาถามไหม
ถามค่ะ
เหรอ
อือ
<laughs> เขาเห็นมันสวยค่ะ
เหรอ
ๆเหรอ
ค่ะ
เขาถามว่าไง
อ๋อ
ใช้อะไรยาตัวไหนแต่เราก็บอกนะคะ
อา
แนะนำให้เขาค่ะ
เผื่อเขาไปบอกสวนอื่นด้วย
ค่ะ
อืม
พี่น้องเกษตรกร
เผื่อเขาอยาก เผื่อเขาสนใจด้วยค่ะ
เนี่ยครับ ให้เห็นว่าพอมันได้น้ำหนัก สีก็ตรงตามสายพันธุ์ไม่พอแค่นั้นครับ มันยังเป็นการชมจากพ่อค้าด้วยทีเนี้ยพ่อค้าเองก็ไม่กล้าที่จะมากดราคาเราเพราะว่าเราสวยกว่าสวนอื่น
ตอนนี้ผมเชื่อว่าพี่ตุ๋ยเนี่ยคงจะสบายใจในการปลูกพริก แล้วก็จะสบายใจในการเวลาพริกจะไปเจอหน้าฝน
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรามีตัว
ครับ
ค่ะ
ช่วย
อืม
นะครับ ก็คือตัวเวอร์แพนแล้วก็ตัว ไคโตซานนะครับ ตัวคู่หูของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็การดูแลที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้เราดูแลต้นพืชนะครับ ให้มีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับ ฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ เวลาเก็บเขาก็ต้องให้ธาตุอาหารเขาเพิ่ม
พี่ตุ๋ยครับบอกความมั่นใจในการใช้คู่หูแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วไทย
ที่ใช้มานี่พอใจมากค่ะพอใจที่ได้ผลผลิต
ครับ
แล้วก็ผลผลิตสวยพ่อค้าแม่ค้าสนใจค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะที่ต้องการ
และจะมีเปลี่ยนอีกไหมเปลี่ยนอีกไหมอยากใครมาแนะนำจะเปลี่ยนอีกไหมนอกจากคู่หูแล้ว
ไม่ค่ะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
อ๋อชัดเจนเลยเสียงชัดมาก
ค่ะเออ
<laughs> จะใช้ตลอดไปแล้วค่ะ
ครับผม
ครับผม
เออค่ะ
แล้วจะแนะนำ ใครเพิ่มเติมอีกครับถ้าเรามีความตั้งใจอยากจะบอกใครอีกครับ
ค่ะถ้ามีคนมาถามว่าตุ๋ยใช้
อืม
ยาตัวไหน
อืม
ค่ะแล้วก็จะแนะนำเขาใช้ตัวนี้เลยค่ะคู่หูตัวนี้ค่ะ
ถ้าเขาจะมาดูเนี่ยบ้านเลขที่เราเท่าไหร่ครับตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรฮะ
บ้านกลางใหญ่ค่ะตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ครับ
ค่ะ อยู่หมู่ 4ค่ะ
มาถามหาพี่ตุ๋ย
อืม
ค่ะ
ทุกคนรู้จักมาหมด
อืมถ้าพี่ตุ๋ยจะรู้จักไหมต้องถามหาน้องตุ๋ยเปล่า
รู้จักค่ะ
น้องตุ๋ย
ต้องหาน้องตุ๋ย
<laughs>
<laughs>
ถามหาน้องตุ๋
น้องตุ๋ย
ค่ะเออค่ะ
ยนะครับผู้ปลูกพริก
รู้จักหมดเลยค่ะ
ค่ะ
หมดเลย
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถามที่ถ้าท่านไม่รู้นะครับไปถามที่อบต.ก็ได้ครับ
อืม
เขาจะบอกเลยเขากำลังรดน้ำอยู่เขาจะบอกว่าพี่ตุ๋ยที่ปลูกพริกเก่งๆนั่นเหรอ
เพราะตอนเรามา
ใช
ใช่
เราก็มา
่
ไปถามที่อบต
เอามาถาม
ใช่ครับ
ถามเหรอคะ
ค่ะถามค่ะเขารู้จักเขาเลยชี้ทางให้
ใช่ครับ เขารู้จัก
ครับ
โอ้
เขาบอกผมพี่
ผมครับครับผม
พอดีทำงานอยู่ตรงนั้น
เขาแบบ ใช่พอดีน้อง
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
ตุ๋ยเขาทำงานอยู่ที่ตรงอบตใช่ไหม
อยู่
อ๋อ
อะไรนะศูนย์อปพล
ค่ะ ศูนย์อปพล
อ๋อก็เนี่ยค่ะก็ยังช่วยดูแลสังคมด้วยนะคะ
ครับ
โอ้
ดูแลชุมชนด้วย
พี่ตุ๋ยก็ดูแลทั้งสังคมชุมชน
ค่ะ ค่ะ
และก็ยังแนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านรองครับมีอะไรอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ก็
ผู้ปลูกพริกครับ
ค่ะก็ถึงเกษตรกรทุกท่านนะคะวันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนพริกเนี่ย ท่านไม่ต้องเชื่อน้องตุ๋ยไม่ต้องเชื่อเราหรอกค่ะ
ครับ
ครับ
ว่าคู่หูมหัศจรรย์ช่วยได้ยังไงแต่ว่าท่านก็ลองเอาไปใช้ดูท่านลองเปิดใจแล้วลองไปใช้ดูและท่านก็จะเห็นผลเองค่ะว่าช่วยท่านได้อย่างไรไม่ว่าจะเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา ทั้ง4
ครับ
ก็ต้อง ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีสวนไหนที่ให้พาไปชม
ครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราค่อยพบกัน
ครับ
อีกสวนต่อไป
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
เราได้มาช่วยพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและที่สำคัญครับเมื่อท่านใช้แล้วใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ที่สวนพริกที่นครพนมถือเป็นตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกพริก
ค่ะ
นำไปใช้ครับและรับรองได้ว่าท่านคือเกษตรกรหัวก้าวหน้าอย่างแท้จริงวันนี้เราทั้ง4ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนใช้แล้
ใช้แล้
ใช้แล้
วดี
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 ใช้แล้ว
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 รวย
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 ช่วยปลด
ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลด